สวัสดีครับ จากช่อง Bonsai Sanghangtawan นะครับ วันนี้จะพามา ดัด มะขามลำดัดลำต้นนะครับ มาเข้าลวดดัดลำต้นเพื่อเป็นแนวทางนะครับ เราก่อนอื่นแล้วก็เอาใบออกก่อนนะครับ ไม่ต้องให้เหลือเยอะ เดี๋ยวไว้สักใบสองใบก็ได้ครับ ตรงยอด เพื่อไว้ให้เขาได้สังเคราะห์แสงนะครับ ลวดที่ใช้จะต้อง ประมาณครึ่งหนึ่งของ ลำต้นหรือกิ่งนะครับผม จะได้ง่ายนะครับ จะได้ดัดง่าย มะขามต้นนี้อายุประมาณสองเดือนนะครับ ผมเลี้ยงในร่มนะครับ เลี้ยงในร่มเพื่อที่จะให้ลำต้นเขายืดนะครับ ก่อนที่เราจะเข้าลวดแล้วก็ คุยหาสันรากก่อนนะครับ เพราะเราจะเริ่มดัดตั้งแต่เข้าลวดตั้งแต่สันรากนะครับ ขึ้นมา ตั้งแต่โคนต้นนะครับ ขึ้นมาเลยนะครับผม เพื่อว่าตอนเขาโตเนี่ยพอเราดัดเนี่ย ตรงที่เราดัดมันจะได้ไม่ลอยนะครับ มันจะได้เตี้ยอยู่ใกล้ๆกับสันรากพอดีนะครับผม ครับผมเราก็มาเริ่มเข้าลวดกันเลยนะครับ เราแทงลวดลงไปข้างๆโคนต้นนะครับ ประมาณสักนิ้วมือก็ได้ครับ ประมาณนิ้วมือหนึ่งก็ได้ครับผม แล้วก็ ดัดเลยครับผม มือหนึ่ง ดัดลวดนะครับ อีกมือหนึ่งประคองนะครับ ประคองลวดที่ ลำต้นนะครับผม ค่อยๆทำไปเรื่อยนะครับ ไม่ต้องรีบนะครับผม ประคองขึ้นไปเรื่อยขึ้นไปเรื่อยนะครับ เราดัดลวดนะครับ กิ่งเขาจะไม่ได้ คือลวดนี่จะอยู่แค่แบบผิวเปลือกนอกนะครับ ไม่ได้เบียดเบียดมากนะครับ พอสุดปลายลวดแล้วก็โค้งพับ ม้วน ล็อกไว้นะครับผม ครับ ก็มาเริ่มดัดกันเลยนะครับ ก็ค่อยๆดัดนะครับผม ค่อยๆบิด ผมจะหมุนหมุนให้ดูนะครับว่า ต้องบิดไปนะครับ จะได้ไม่บังเนาะ ท่านจะได้เห็นนะครับผม เป็นแนวทางให้กับ บอนไซมือใหม่นะครับ ลองดูไปเป็นแบบอย่างได้นะครับ พอเป็นแนวทางให้นะครับผม ค่อยๆทำครับ ตรงไหนไม่ได้หรือว่าขนาดไม่ มัน เล็กใหญ่ยังไงก็ค่อยๆทำนะครับผม ไม่ต้องรีบร้อน เพราะยังไงไม่มีใครมาแย่งงานเราแน่นอนนะครับ เพราะเราทำ ทำของเราอยู่แล้ว <coughs> ค่อยๆ ตัดไปเรื่อยๆอย่างนี้แหละครับ ห้ามบิดลำต้นนะครับ ถ้าบิดลำต้นเนี่ยจะ จะทำให้ท่อน้ำเลี้ยงเขาขาดได้นะครับ แล้วต้นก็จะไม่โตนะครับผม หรือว่าโตช้านะครับ เราดัดเอานะครับ ถ้าเราบิดหมุนบิดลำต้นเนี่ยทำให้ท่อน้ำเลี้ยงขาดแล้วพอ คือเขาก็จะแตกยอดใหม่นะครับ แตกจากโคนขึ้นมาเลยนะ ถ้าหากว่าท่อน้ำเลี้ยงขาดเนี่ย ตรงที่เราบิดก็เหมือนกับมันไม่มีประโยชน์นะครับ พอเรา ดัดไปจนถึงข้างบนนะครับ ยอดจะต้องตั้งขึ้นนะครับ ยอดจะต้องตั้งขึ้น ถ้ายอดทิ่มลงเนี่ย เขาจะไม่ คือจะไม่แตก ยอดจะไม่ โตไปอีกนะครับ จะหยุดนะครับ นะครับ พอดัดเสร็จแล้วก็จะประมาณนี้ครับ บิดดัดเสร็จแล้วก็ ประมาณนี้เลยนะครับ ดูห่างๆหน่อยนะครับ แต่ถ้าเขาโตขึ้นเนี่ย มันก็จะดูแบบมีสวดมีทรงกว่านี้นะครับ ตอนนี้ก็จะดูโล่งๆหน่อย ครับ มาดูเลยครับ แนวมาดู มะขามที่ดัดไว้ ปีกว่าแล้วนะครับ อยู่ในถุงห้านิ้วนะครับ ถุงห้านิ้ว ครับผมก็ จะ แต่ละต้นนี้ไม่เหมือนกันเลยนะครับ ไม่เหมือนกันสักต้นเลยครับผม บิดดัดกลับไปกลับมาม้วน แต่ละต้นนี้ อันนี้ก็จะดูแบบโล่งๆหน่อยสบายๆ แต่บางต้นนี่แบบ แต่ส่วนมากแล้วก็จะบิดถักม้วนบิดเกลียวเลยนะครับผม บิดแบบไส้ขาดไปเลยนะครับผม ดูเป็นแนวทางกันได้นะครับสำหรับบอนไซมือใหม่ บอนไซมือใหม่นะครับผม ครับผมก็ ชอบแบบไหนสไตล์ไหนดูได้เลยนะครับ ดูดูก่อนนะครับ เอาไปทำตามได้นะครับ อันนี้รากเขาลอยขึ้นนะครับ ไม่ได้กดรากตอนที่เล็กๆรากเขาลอยขึ้นก็เลยเอาเลยนะครับ นี่ก็ ม้วนบิดแบบไส้ขาดเลยครับตัวเนี้ย ครับผม นี่ก็อีกต้นหนึ่งนะครับ บิด บิดกลับไปกลับมานะครับ ต้นนี้บิดแล้วก็ม้วน โอ้โห มันดูแบบ เนาะ อลังการนิดนึง <laughs> เอาลงกระถางไปแล้วนะครับ อันนี้มาจัดลงกระถางเล็กนะครับ ครับผม ดูเป็นแนวทางไปก่อนนะครับผม เผื่อชอบนะครับ นี่เพิ่งจัดลงนะครับ ยังไม่นาน เพิ่งประมาณเดือนนึงเองครับ ก็มีเอาเลือกคัดกิ่งไว้นะครับ แต่ว่ารอให้กิ่งเขาโตนิดนึงแล้วค่อยจะเข้าลวดนะครับสำหรับต้นนี้นะครับ ก็มีเข้าลวดไปบ้างนะครับ เนี่ยครับก็ ดูเป็นแนวทางได้นะครับ ผมเอาไปทำตามได้นะครับ ยังไงก็ฝากติดตามช่องด้วยนะครับ สวัสดีครับ